ตอนนี้คณะครูกำลังมา เอาใบประกาศนียบัตร มาให้ อย่าปิวดิครับผมลง YouTube ดิเนี่ย <laughs> ปิวขึ้นเมื่อไหร่ที่ลง YouTube ปอแปมเลย
เผยแผ่เร็วปันอย่าง
ไหว ครับผม เพิ่นว่าคุณครูว่ากระโปรงปิวขึ้นมาแต่ลง YouTube เร็วเลยได้บ่
เปิดของเราได้
เดี๋ยวจังไดมันมาแล้ว อันก่อสร้างเขาเจ้าอยากได้ข้าวปุ้นไปกินเที่ยงก็สั้น อันนี้ก่อสร้าง
วิศวะ
เอาวิศวะกับก่อสร้างกันละ เอาคู่ อันที่เขานอนเต้นไหมพอดีความจำเต็มมันเด้งหายไปเลยแม่บ่ได้สักภาพซ้ำตอนเต้นแม่ถ่ายได้แล้วมันเต็มก็สิจบแล้ว
จะสิเต้นให้ได้
เต้นได้ละความจำเต็มเด้งปั๊บรุดปุ๊ดเลยโอ้ยบ่อยู่เลยว่ะดิบ่ได้เลยแต่สภาพ
บ่มีรูปจะรูปไหม
ที่ได้
วิธีการพอดี
บ่ได้ฮอด YouTube ล้าน กูสาเพื่อเต้นอยู่ผู้เดียวบอกข้างหลัง
โอ้ยกล่อง
ยิ้มบ่ ให้ไปเอาหาเขาคน
แต่นู่นเอาน้ำแบบใส่น้ำแข็งแต่นุ่นบอกกล้า
โอ้ยมัน
นุ่นบอกกล้าเพื่อ
โอ้ใครอยากกับผู้นำไปเอาตัว อันเดียวโอ้ยอยากได้น้ำนี่บ่
เออ
มาไป
นุ่นอยากได้น้ำ
อ๋ออยากได้น้ำแบบนี้บ่อ๋อไปพ่อพาไปเอา อ่ะต่อแถวต่อแถวอยากได้น้ำใส่น้ำแข็งว่าท่านเอาน้ำไหนลูก
ค่ะ
เอาไหน ช็อกโกแลตบ่เฮ้ยยัง
ตาสวยจังเลย ทานไหมดิ ของใครเนี่ย
ของบันค่ะ
ขอบคุณครับเอาไปให้น้องน้ำเลยบ่
เอาไปให้น้องว่า
เอาไปให้น้องพ่อบ่ น้องมากินบ่
ค่ะ
เอาให้น้องน้ำอันหนึง
เอาสีอะไรครับ
เอายังให้น้อง
กลับก่อน
เอากลับเลยบ่
เอาสีอะไรหนู
ที่เขาไป
เหมือนเดิมเอา พ่อจะเลยไปพ่อจะเลย
ไปยัง
ใจก่อน ขอบคุณค่ะกลับก่อน
เขาจะกลับเลยไทยก็รู้อยู่กลับเดียวก็กลับแล้ว เขาที่เขาไปป่วนเขาอีดาวอยู่เมื่อกี้กูไปป่วนหลายรอบแล้ว
บ่
เอาหนูไอ้กับมันไอ้กับตามากกูก็เอามากกูก็ตึงไอ้ขี้มยังกูกองแค่อันเดียวซ้ำมันหยุดไปเลย
ขอน้ำอันนี้หน่อยค่ะ
เขาถามหาอยู่ว่าเขาจ่ายน้ำทั้งเพียงหรอก
ใจแล้วเหรอเนี่ย ค่ะ
หาแนวกินแรงมันบ่ได้นี่
โอ้ยไผเนาะเจ้ามา
ว่ามันกินเที่ยงเลยเด้มันว่าตอนนี้มันหากินแรงแล้วบ่ได้นี่
ไปเอาพี่มาหาพี่
ตอนนี้กินข้าวเที่ยงแล้วปฏิหาแนวกินแรงเลยบ่ได้นี่ อันยังบ่แนวกินแรงนะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวขาประจำข่อยบ่ได้กินนี่นี่ เบิด ฮะ ว่าข้า ไปจ่ายน้ำหัวก็เลี้ยว เกือบซี่ตากัน
เกือบซี่แล้ว
กินเที่ยงแล้วก็ยังแรงเดียวเลยนี่ หาแนวกินแรง
เอาลูกบอกของกูใจวะ
อัน โอ้ก้อนหิน
หรือเจ้า
เมื่อกี้กินเที่ยงแล้ววันนี้หาแนวกินแรงเดียวเลย
หาแนวกินแรงมาค้าได้ค่ะ
แม่นว่ากินเที่ยงแล้ววันนี้เขากินแรงเนาะ
อุ้ย
ฮะ
กินเที่ยงอะไรเนี่ยกินแรง
เอากินแรงด้วยวันนี้นี่กินเที่ยงแล้วแล้ว
มันมากกว่า มันจะเอามือ
พอละพอละเขาจะไปกินแกนมันดอก แผนกปาดโฟมมาทันแล้ว
เราเป็นคนทำงานอยู่แล้ว
หันมาใกล้เลยดิ มันขยายอะดิ เฮ้ย เมื่อกี้กินเที่ยงแล้ววันนี้หาเนี่ยกินแรงนะวันนี้ โอ้ความ ว่าให้ได้หยังก็เอา ช่วงโปรโมชั่นเจ็บแล้ว คู่กินเที่ยงแล้วบ่ เอาวันนี้กินเที่ยงแล้วหาเนี่ยกินแรงเด้อบัดนี้
สิ้นหนึ่ง
ปลาตะโกโอ้ยคือน่าแล้วเนี่ย ไปเบิดแล้วแล้วไปเบิด ไปเบิดแล้ว
อันนี้เนื้อเลย
<laughs> มาเอากินเลี้ยงหมดนี่ <laughs> ขอโทษครับ บ่มีเนื้อไปกินแรงบ่ครับกินเที่ยงแล้ว <laughs> เอาอยู่ ขอในเด้อว่าเอาผักเด้ เกี่ยวฮะบ่เอาผัก
น้ำจิ้มอยู่บ่
น้ำจิ้มก็เอา
เอาถ้วยบ่บาน เอาแก้วใส่เลยแม่แก้วใส่เลยแม่
อันหลานสองคนเด้อลูกเมียน้อยสอง
คักหลายค่ะ
นี่ลูกไม่หน่อยลูกไม่ใหญ่
บอกไปว่าบ่หันหลังตากระเบียลอยมาลบบ่ทันเลย
ไม่ถึงว่าเอื่อยแล้ว
เศรษฐกิจดีปลูกป่า อาซีเพชรส่วนยาทั่วนา งามหลังคาสาว
เอาปล่อยน้ำแป๊บเดียวผมปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแนบแป๊บเดียวไว้เกียงตับเลย
แม่นอยู่ทางใด
อันมะฮุ่งเขาเจ้าสิจืดแล้วตักเร็ว
ตามของเราละว่ามันบาก เรื่อยๆ เดี๋ยวเย็นเอาแวบๆ เล่น
ไปนะ ข้าตายอดยังแต่ละน้องไม่ได้สิแตกอย่างเดียว
เติมอีกแน่ทีนี้เด้อ
ทีนี้เบิดสองจานแล้วทีนี้
โอ้ยสองคนน้ำกันนี่สองคน
เอี่ยกูกินอิ่มเพิ่นกินอิ่มเที่ยงเลยบัดนี้กินแรงเลยบัดนี้
เอ้ยเอาไม้เด้อบัดนี้เด้อ
เออไป
บัดนี้สิว่าจะเอาไปกินแรงเนี่ย เอา
น้ำเธอบ่นี่ขวดน้ำเธอ
กินบ่พัก
ไม่ลืมจ้า
คนได้นี่ว่ามึงได้นี่ อย่ามั่ว
ให้เพิ่นน้ำแน่เพิ่นน้ำแน่
หาถุงมาที่ล่ะ
ฮะ
หาถุงมา
เอาใส่จอกสิเอาใส่ลูกชิ้น โอ้
อีพัน
อยากกินตับกหุ่ง เอานักเรียนมาแล้วนักเรียนมาแล้ว
นักเรียนมาใหม่
นี่เอา เอี่ยว แย่งกัน
ให้นักเรียนก่อน ให้นักเรียนก่อน
ต่อคิวจะโดดแล้วเนี่ย เอาพักออกวันเอาแล้ว นักเรียนมาแล้วเฝ้านี้ก่อน
น้ำเพิ่นเบิดได้
อันนักเรียนประถมก็มีเรียนรอดอก็มา <laughs> อันนี้นักเรียนประถมนี่นักเรียนประถม <laughs> นักเรียนประถมอันนี้เรียนรอดอ
ไปเอาอยู่
โอ้ยได้บุญได้หลายไผก็ได้โอ้ยจะเป็นผักบ้านเฮา
ตาสอนเนาะ
เฮ้จังสิล่ะปีหน้าก็มาคือเก่าเด้อเดี๋ยวเปิดจะนายเปิดเด้อนี่
สงสัยสิบ่ได้มาน้ำมันเบิดเร็ว
ลองนี่นะ
เอาหวานนี่ล่ะมันเหลือกิน